หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม จัดกำลังพลร่วมกิจกรรมตามโครงการเยี่ยมบ้านคนพิการ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ณ โรงเรียนชุมชนวังปลาป้อมวิทยาศึกษา ตำบลวังปลาป้อม อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู พันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการเยี่ยมบ้านคนพิการ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับนายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากล กรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเลย และส่วนราชการในพื้นที่อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้พิการ แก่ผู้ร่วมกิจกรรมให้ทราบ และเข้าถึงสิทธิสวัสดิการ พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค และในการนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้สนับสนุนน้ำดื่มบรรจุขวดตรากองทัพไทย สำหรับบริการให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีพันเอกอามยศสุนทร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหนองบัวลำภู ฝ่ายทหาร เป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนชุมชนวังปลาป้อมวิทยาศึกษา ตำบลวังปลาป้อม อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู การจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อติดตามสภาพความเป็นอยู่ ตรวจเยี่ยมสุขภาพ และมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น รวมถึงรับฟังปัญหาความต้องการของกลุ่มเปราะบางในชุมชน มุ่งเน้นการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มในพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เพื่อให้การช่วยเหลือได้ตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ทั้งนี้โครงการเยี่ยมบ้านคนพิการ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทั้งด้านร่างกายและจิตใจ และให้มีความพร้อมที่จะดำเนินชีวิต ให้อยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืน และเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป